เสียสละ ชอบช่วยเหลือคนทั่วไป ไม่เลือกว่าญาติหรือชาวบ้านทั่วไป เป็นที่รักของทุกๆคน คุณปู่ล่องเป็นศูนย์รวมจิตใจของครอบครัว และญาติพี่น้องตระกูลเกตบุญ เป็นผู้เมตตากรุณาแก่พี่น้อง บุตร หลาน เหลน และผู้อื่นเสมอมา คุณปู่ล่องเป็นผู้ทำบุญกุศลและมีสุขภาพแข็งแรงมาโดยตลอด รวมทั้งมีจิตใจที่อ่อนโยน ร่าเริง และคุยสนุก วาระสุดท้ายเมื่อพุทธศักราช 2559 คุณปู่ล่องได้เข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลสงขลา เมื่ออาการดีขึ้นต่อมาได้รักษาตัวพยาบาลที่บ้านตามอัตภาพ เมื่อวันที่ 11 กรกฎาคม คุณปู่ล่องได้มีอาการหายใจเหนื่อยหอบ และได้จากไปอย่างสงบเมื่อเวลา 10 นาฬิกา สิริอายุได้ 96 ปี ยังคงความโศกเศร้าเสียใจให้กับภรรยาและลูกๆหลานๆ และญาติพี่น้องทุกคนเป็นอย่างยิ่ง แม้วันนี้พวกเราจะไม่มีคุณปู่ล่องแล้ว แต่พวกเรายังมีเลือดเนื้อของคุณปู่อยู่ในร่างกาย อยู่ในหัวใจของลูกหลานทุกๆคน ชีวิตนี้พวกเราภูมิใจเหลือเกิน ที่มีบุญได้เกิดเป็นลูกหลานของคุณปู่ล่อง ขอกุศลผลบุญตลอดจนคุณงามความดีทั้งหลายที่คุณปู่ล่องได้สร้างไว้เป็นพลังปัจจัย และเป็นแสงสว่างส่องนำพาดวงวิญญาณของคุณปู่ล่องเกตบุญ ไปสู่สุคติสุขสงบ สถิตบนสรวงสวรรค์ณสัมปรายภพ โดยรักและอาลัยยิ่งจากลูกๆหลานๆและญาติพี่น้องทุกคนครับ